เชิญชวนสมัครเป็นสมาชิกเข้ามาในช่อง ArjarnSek 5.0 กันนะครับ มีสิทธิพิเศษนะครับรออยู่เพียบนะครับ รวมถึงคลิปต่างๆ ที่น่าสนใจทางเศรษฐกิจ การเงิน การเมืองสังคม แล้วก็ภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับในเชิงลึกนะครับ รวมถึงคลิปในเรื่องของจิตคลื่นพลังงานในแนววิทยาศาสตร์นะครับที่น่าสนใจนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับจากทุกท่านมาณที่นี้ สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้มาอัปเดตนะสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ ความขัดแย้งนะครับในยูเครนเนี่ยจะขยายตัวบานปลายออกไปนะจนกลายเป็นนะความขัดแย้งตรงนะครับระหว่างรัสเซียกับเนโตหรือไม่นะครับเมื่อมาครงนะครับและเหล่าพันธมิตรเนี่ยคิดการนะครับที่จะส่งทหารเนโตนะครับเข้าสู่ยูเครนนะครับมาฟังข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้กัน ชาติเนโตนะครับอิตาลีหวดฝรั่งเศสและโปแลนด์นะท่ามกลางการพูดคุยทหารในยูเครนนะครับ พวกเขาไม่มีสิทธิ์ การพูดคุยส่งทหารสู่ยูเครนของมาครงนะครับแบ่งแยกเนโตภายหลังสหรัฐและเยอรมันนะครับอิตาลีหวดอย่างแรงไปที่ฝรั่งเศส ฝรั่งเศสและโปแลนด์อย่าพูดนะครับเพื่อเนโตอิตาลีกล่าว อิตาลีนะครับต่อต้านคัดค้านความคิดนะของการส่งทหารเนโตเนี่ยสู่ยูเครน ท่ามกลางสงครามที่กำลังดำเนินไป รัฐมนตรีกลาโหมของอิตาลีนะครับได้กล่าวว่าฝรั่งเศสและโปแลนด์ไม่มีสิทธิ์นะครับที่จะพูดสำหรับบรรดาสมาชิกเนโตทั้งปวง กุยโดนะครับคอเชตโตนะครับได้เตือนว่าหนึ่งการใช้เช่นนั้นเนี่ยอาจจะขยายตัวบานปลายบรรดาความตึงเครียดรัสเซียและยูเครนต่อไปข้างหน้า เขาได้กล่าวว่านะครับการเคลื่อนไหวนั้นเนี่ยนะอาจจะสามารถขัดขวางบรรดาความพยายามทางการทูตต่างๆ ที่จะยุติความเป็นปฏิปักษ์ระหว่างมอสโกและเคียฟ รัฐมนตรีของอิตาลีนะครับได้เร่งเร้าบรรดาผู้สนับสนุนต่างๆของยูเครนนะครับจากพวกตะวันตก ที่จะนะพุ่งความสนใจนะบนการทูตแทนที่อิตาลีนะครับต่อต้านคัดค้านการส่งทหารเนโตเข้าสู่ยูเครน กล่าวโดยกุยโดนะครับครอเชตโตรัฐมนตรีกลาโหมของอิตาลีนะครับว่า ปารีสและวอร์ซอไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดสำหรับบรรดาสมาชิกเนโตทั้งปวง เมื่อพวกเขามาถึงการใช้ทหารเข้าสู่ยูเครน การเคลื่อนไหวหนึ่งเช่นนั้นเนี่ยอาจจะเพียงแค่นะครับนำไปสู่การขยายตัวบานปลาย และทำร้ายบรรดาความพยายามทางการทูตนะที่มีโอกาสความเป็นไปได้ใด ๆ เท่านั้นนะครับที่จะยุติความเป็นปฏิปักษ์ระหว่างมอสโกและเคียฟ มอสโกนะครับติดอุปกรณ์นะครับอาวุธ แล้วก็คล่องตัวมากกว่าเนโตนะครับเมื่อพวกเขามาที่การผลิตทางการทหาร พวกตะวันตกนะครับได้ค้นพบว่าพวกเขามีขีดความสามารถนะการผลิตที่ต่ำกว่ารัสเซียมาก พวกตะวันตกนะครับต้องให้ความสนับสนุนที่เป็นไปได้ทั้งหมดแก่เคียฟ แต่นะคิดเกี่ยวกับการช่วยเหลือยูเครนนะครับในหนทางอื่น นะครับบรรดาชาติตะวันตกนะครับต่างๆเนี่ยควรจะกระตุ้นนะครับบรรดาช่องทางทางการทูต ที่ตั้งฝรั่งเศสและโปแลนด์นะครับเกี่ยวกับการส่งทหารเนโต ประธานาธิบดีนะฝรั่งเศสได้เสนอการใช้ของทหารเนโตในยูเครนนะครับที่จะสยบรัสเซีย รัฐมนตรีต่างประเทศของโปแลนด์นะครับกำลังสะท้อนเสียงของเขา ได้กล่าวว่าการปรากฏตัวของทหารเนโตในยูเครนนะครับไม่ได้นะไม่ถูกคิดถึง ลาคอสโลนะครับซิคอสกี้นะครับนะยังได้ชื่นชมการริเริ่มนะครับของประธานาธิบดีฝรั่งเศส ที่จะส่งทหารเนโตเขาได้กล่าวว่านะครับนะความคิดของมาครงเนี่ยคือเกี่ยวกับปูตินนะครับที่กำลังเกรงกลัว ไม่ใช่พวกเรานะครับที่กำลังเกรงกลัวปูติน รัสเซียนะครับได้โต้ตอบนะตอบโปแลนด์นะกล่าวอ้างว่าเนโต้เนี่ยนะไม่สามารถที่จะแอบซ่อนการปรากฏตัวของพวกเขาในยูเครน ฝรั่งเศสนะครับได้ยืนเคียงข้างนะครับท่าทีต่างๆของพวกเขา ซ้ำๆนะครับและก็ได้ย้ำสำทับคำมั่นสัญญาของปารีสนะครับที่จะสนับสนุนยูเครน เอมานูเอลมาครงนะครับยังได้กล่าวว่าไม่มีเส้นแดงต่างๆเพิ่มเติมนะไม่มีข้อจำกัดใดๆนะที่เพิ่มมากขึ้น อย่างไรก็ตามนะครับ นะข้อเสนอนั้นเนี่ยได้ถูกสอยร่วงนะครับโดยบรรดาสมาชิกเนโต้ต่างๆนะอย่างสหรัฐเยอรมันและก็สเปน ยูเครนนะครับนะรอสำหรับความช่วยเหลือทางการทหารนะครับของพวกตะวันตก การช่วยเหลือนะครับที่ลดน้อยลงของตะวันตกและก็บรรดานะ ความพ่ายแพ้ต่างๆในสมรภูมิรบนะครับนะได้สร้างความอ่อนแอต่อตำแหน่งของยูเครน ยูเครนในขณะนี้นะครับได้ถูกปล่อยทิ้งนะที่จะปกป้องนะสำหรับพวกเขาเองนะท่ามกลาง บรรดาการโจมตีต่างๆนะครั้ง ใหม่นะครับของรัสเซีย มอสโกนะครับได้ย้ำสำทับนะความพร้อมของพวกเขาสำหรับการพูดคุยต่างๆนะกับเคียฟนะถ้าความเป็นจริงนะครับทางภาคพื้นดิน นะนั้นนะครับถูกนำมาพิจารณานะครับเพราะฉะนั้นข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้นะครับ ก็เป็นการย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าอิตาลีเนี่ยไม่เห็นด้วยนะครับที่จะส่ง นะทหารนะเนโต้เนี่ยเข้าสู่ยูเครนนะครับก็นะส่งเสียงคัดค้าน นะหวดไปที่ฝรั่งเศสแล้วก็โปแลนด์อีกครั้งหนึ่งนะครับโดยรัฐมนตรีกลาโหมนะครับของอิตาลีนะครับ ว่าเขาไม่สนับสนุนแบบนี้นะเพราะมันจะยิ่งทำให้การขยายตัวบรรปลายเนี่ยเกิดมาขึ้นนะเขามองว่าน่าจะส่งเสริมช่องทางนะทางการทูตนะเสียมากกว่านะครับเพราะการส่งทหารเนโต้เข้าไปเนี่ยมันยิ่งทำให้การพูดคุยนะระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับมันขัดขวาง การพูดคุยทางการทูตนั่นเองนะครับนะแต่ว่าก็มีบางชาตินะครับที่เห็นด้วยกับมาครงนะครับก็หลายชาตินี่ก็ไม่เห็นด้วยนะตามข่าวที่อ้างมาก็อย่างสหรัฐ นะครับเยอรมันสเปนนี่ก็ไม่เห็นด้วยอิตาลีก็ไม่เห็นด้วยนั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ